อันยังพ่อใหญ่ปลาถืกเบ็ดบ่ ฮะ โอ้ปลาถืกเบ็ด โอ้ โอ้ อุ้ย โอ้ น้ำก็พอน้ำไหลแห้งเลยแท้ เบ็ดเขาหิน <laughs> ปลาพาเขาแตบหินเพิ่นว่า อ่าเอาเบิ้งลุ้นกันเบิ้ง เออ เอาขึ้นบ่ เอา ขั้นไม้ไผ่นะครับ สูตรโบราณเฮา ครับ สูตรโบราณขั้นไม้ไผ่เอาเบิ้งเอาขึ้นได้บ่ เอาเบิ้ง เอาเบิ้ง เอา เอา
บ่แล้ว กินบ่ได้แล้ว
จำเป็นต้องสละแน่นอนนี่เนาะ
จ้าอย่างนี้แล้ว
บ่
หาหนังทางออก
โอ้ เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง อ่า
เอาปลาไก่ใส่
โอ้มันเอาเข่าหินเลย เอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง อ่า อ่ะ จังว่ากันอีกเพิ่นว่า ปลาไปนี่ละเพิ่นว่า